คุณเคยมีประสบการณ์การตกใจอะไรสักอย่างจนกรี๊ดเหมือนเด็กผู้หญิงหรือเปล่า
Like a girl.
มีอยู่คืนหนึ่งเจกำลังขับรถกลับบ้านคนเดียวหลังจากไปดูหนังมา หนังเรื่องนั้นก็คือ The Martian หนังดีมากขอแนะนำหนังดีมาก คุณควรไปดูซะ เรื่องนี้เกี่ยวกับนักบินอวกาศมาร์ควัตนี่ผู้ซึ่งถูกทิ้งโดยลูกเรือเขาอยู่บนดาวอังคาร แต่ปัญหาของหนังเรื่องนี้ก็คือ มาร์ควัตนี่นั้นติดอยู่บนดาวอังคาร ห้าร้อย กว่าวัน โดยมีแค่เพลงอัลบั้มเดียว และเป็นเพลงดิสโก้หมดเลย ซึ่งก็แปลว่าระหว่างเจมส์ขับรถกลับบ้านนั้น เจมส์ร้องเพลงดิสโก้ตลอดทางกลับบ้านหมดเลย
Want some hot stuff, baby, this evening. I need some.
และระหว่างที่นั่งร้องเพลงและเต้นเพลงดิสโก้สุดสวิงลิงโก้อยู่คนเดียวบนรถนั้น เจมก็ได้หันไปแล้วก็เจอ สิ่งที่ทำให้เจมส์กรี๊ดออกมาดังมาก เด็กขายพวงมาลัย ยืนอยู่ข้างกระจกฝั่งคนขับรถของรถเจมส์ด้วยหน้าตาเหมือนวิญญาณข้างในเขาได้ตายด้านไปนานแล้ว ยืนจ้องเจมส์อยู่ ทั้งตกใจทั้งขายขี้หน้าทั้งกลัว อย่างเดียวที่เจมส์ทำได้ตอนนั้นคือหันหน้าหนีไปแล้วจับหัวใจอันน้อยๆตะมุตะมิของเจมส์คือเจมส์ก็ไม่ได้ซื้อพวงมาลัยนะเจมส์แค่ตกใจอยู่แต่ว่าที่แปลกที่สุดคือเจมส์รู้สึกว่าทำไมน้องเขาไม่หัวเราะแม้นิดเดียว เขาก็ยืนจ้องเจมส์หน้านิ่งๆ มากๆเลยอะแปลกมากเลยคือหน้าตาน้องเขาดูแบบตายด้านมากเลย จะไม่อยากจะคิดว่าน้องเขาได้ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วทำไมเราเริ่มกลับมามีเด็กขายพวงมาลัยอีกแล้ววะพวกคุณเห็นป่ะเราเริ่มมีเราเริ่มมีเด็กขายพวงมาลัยอีกแล้วจริงๆนะมันไม่ก็ขายยาคูอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลไทยเนี่ยแก้ปัญหาเหมือนเอาพลาสเตอร์แปะแผลมะเร็งจริงๆเลย อ๋อจำลืมบอกไปเมนูวันนี้คืออะไรนะ เป็นเมนูที่ไวรัลในประเทศจีนอะไรสักอย่างนี่แหละเจมไปเจอที่ช่อง Crystal Cookbook เจมลืมหุงข้าวเฉย